มาต่อกันที่บรูไนนะครับคว้าแชมป์ขี่ม้าโปโลดิแอมบาสเดอร์คัพที่จังหวัดสมุทรปราการครับ สมาคมกีฬาขี่ม้าโปโลแห่งประเทศไทยจัดการแข่งขันกีฬาขี่ม้าโปโลรายการระดับนานาชาติ เชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศในรายการ The Ambassador Cup 2025 ระหว่างวันที่ 1-8 กุมภาพันธ์ โดยรอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างทีมบรูไนโปโลเจอกับทีมอามีบา ซึ่งผลการแข่งขันเป็นทีมบรูไนโปโลสามารถเอาชนะไปได้ด้วยคะแนน 11-7.5 คะแนน คว้าแชมป์รายการนี้ที่สนาม VS Sport Club and สยามโปโลพาร์คอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับการแข่งขันกีฬาขี่ม้าโปโลรายการ The Ambassador Cup จัดขึ้นเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศมุ่งหวังพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาขี่ม้าโปโล และช่วยยกระดับคุณภาพของนักกีฬาไทยให้สูงยิ่งขึ้น อีกทั้งในปีนี้กีฬาขี่ม้าโปโลได้รับการบรรจุในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ โดยมีเป้าหมายสูงสุดก็คือการคว้าเหรียญทองให้กับประเทศไทยนะครับสำหรับรายการนี้รับความสนใจจากนักกีฬาขี่ม้าโปโลจากหลายประเทศทั่วโลกเข้าร่วมแข่งขันทั้งบรูไนฟิลิปปินส์ฝรั่งเศส และไทยครับมีทีมเข้าร่วมชิงชัยรวม 6 ทีม ได้แก่บรูไนโปโล ทีมอามีบา โกลบอลพอร์ต ทีมลอรีอัลปารีสทีม SPP พัทยา และก็ทีม King Power ครับทีนี้การแข่งขันทัวร์นาเมนต์ ของสมาคมกีฬาขี่ม้าโปโลในปีนี้จะจัดขึ้นทั้งหมด 3 รายการ รายการแรกก็คือรายการนี้ The Ambassador Cup และรายการขี่ม้าโปโลหญิง King Power International Ladies Polo Tournament ปลายเดือนกุมภาพันธ์ และปิดท้ายด้วยรายการ Thailand Polo Championship ในเดือนเมษายนนะครับ